สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ วันนี้ทิพย์ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความรักดีๆค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้ฟังทั้งแปดข้อที่ทิพย์จะพูดต่อไปนี้แล้วนะ เพื่อนๆจะรู้ว่าเนี่ยแหละความรักดีๆอ่ะมันเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ ข้อแรกค่ะ เวลาที่อยู่ด้วยกัน จะรู้สึกว่ามีความสบายใจค่ะ มีความสุขที่ได้อยู่ใกล้กัน มีความสบายใจ มีความไว้วางใจกัน แม้ว่าในบางครั้งนะคะจะต้องห่างกันไปบ้าง แต่ว่าคนสองคนจะมีความไว้วางใจกัน มีความเชื่อใจกัน จะไม่รู้สึกร้อนรน จะไม่รู้สึกถึงความหวาดระแวง มีความสบายใจค่ะ ข้อสองค่ะ เวลาที่พูดคุยกัน สามารถคุยกันได้ทุกเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร จะพูดคุย จะเล่า จะระบายให้กันฟังได้ในทุกเรื่อง ข้อสามค่ะ จะมีความคิด มีทัศนคติ มีความเชื่อศรัทธาในสิ่งเดียวกัน มีไลฟ์สไตล์ มีการดำเนินชีวิตที่คล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนกันค่ะ การที่คนสองคนนะคะมาคบกันแล้วมีความคิดมีความเชื่อ มีทัศนคติ มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันเนี่ย ไม่ว่าจะพูดคุยอะไรกันก็จะไม่เกิดข้อขัดแย้ง หรือว่าอาจจะมีแหละข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้น แต่ก็สามารถพูดคุยทำความเข้าใจปรับความเข้าใจกันได้ค่ะ ข้อสี่ค่ะ ทั้งสองคนนะคะจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องฝืนทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเองเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งชอบหรือว่าพอใจค่ะ ข้อห้าค่ะ ทั้งสองคนจะสามารถยอมรับในตัวของกันและกันได้ค่ะ เป็นธรรมดาที่แต่ละคนนะคะจะมีข้อดีและข้อเสียที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนย่อมมีข้อเสียย่อมมีข้อบกพร่อง แต่ว่าจะสามารถรับได้ในข้อบกพร่องหรือข้อเสียนั้นค่ะ ข้อหกค่ะ ในเวลาที่เกิดข้อขัดแย้งอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ทั้งสองคนสามารถที่จะพูดคุยและก็ตกลงแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งนั้นได้ค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ ทั้งสองคนชอบที่จะมาอยู่ใกล้ๆกัน มาใช้เวลาร่วมกันค่ะ และข้อแปด ข้อสุดท้ายนะคะ ทั้งสองคนจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน เป็นกำลังใจให้กัน เพื่อให้อีกฝ่ายไปถึงจุดหมายของตัวเอง ไปถึงความฝันของตัวเองค่ะ ก็หวังว่าหัวข้อที่ทิพย์นำมาพูดคุยในวันนี้ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพให้แข็งแรง ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งและตลอดเวลาค่ะ ล้างมือบ่อยๆ ใช้แอลกอฮอล์เช็ดทำความสะอาดมือ แล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัสค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่นด้วย เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้าง วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย